พี่หนูขอกำลังใจ
อืม
เราจะรู้ทันทีเลยว่าเขากำลังทุกข์เป็นมะเร็งกูต้องตาย
อ่า
เป็นมะเร็งกูต้องทรมาน
อ่า
เป็นมะเร็งนี่กูต้องใช้เงินเยอะ
อ่า
นะต้องขายบ้านขายช่องไอ้ negative สัญญาเก่าๆที่เคยได้รับมาจากเรื่องของมะเร็งเนี่ยค่ะ
อ่า
มันทำให้เราเนี่ยวิตกกังวลกายก็คือบำบัดปล่อยหมอ
อ่า
นะคะใจต้องยอมรับ
อ่า ใจคือยอมรับแต่
คำว่ายอมรับคำนี้เนี่ยไม่ได้ยอมรับว่า
อ่า
กูยอมตายไม่ใช่แต่การอยู่กับมัน
อ่า อ่าฮะ อ่า
ใช้ชีวิตกับมันอย่าง positive
อืม อืม สวัสดีครับผมสันใจยอดศิลป์นะครับ ผมกำลังอยู่กับคุณหลีสุภาวรรณก้องวัฒนานะฮะ1 ปีกี่เดือน 3 เดือน
3 เดือนค่ะที่ไม่ได้เจอกัน
ที่เราเคยคุยกันที่ Wellness We Care
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้น ผมก็แปลกใจนะฮะมีคนชักชวน ว่า อยากจะฟังคุณหลีต่อ
<laughs>
เหมือนกับว่า วันนั้นเราจบหุ้นไปหรือไงก็ไม่รู้ <laughs> หลายคนก็ติดใจผมก็เลยคิดว่า
ค่ะค่ะ
ผมก็เลยเชิญบังเอิญคุณหลีมาสอนที่นี่ ก็เลย ชักชวนให้บันทึกเทปนี้นะฮะคุณหลีเล่าให้ฟังหน่อยสิ คำถามที่หนึ่งนะที่ แฟนๆเขา ถามมากเลย อยู่ได้ยังไงโดยไม่ทุกข์ร้อนในระหว่างที่เป็นมะเร็ง
เอาง่ายๆนะคะถ้าเปรียบเทียบกับ คนที่หลังชนฝาแล้วมีให้เลือกแค่2อย่างอ่ะนั่งอยู่บ้านร้องไห้อ่ะ กับอยู่แบบสวยๆเท่ๆทำคุณประโยชน์ในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่อ่ะ เราจะเลือกอันไหนหรือเลือกข้อ2 ค่ะ
อ่าอ่า
ทำตัวให้มีประโยชน์ทำตัวให้มีคุณค่าทำตัวให้เป็น แม่ที่ดีแฟนที่ดีน้องที่ดีแล้วก็
อ่า
ยังช่วยเหลือสังคมได้อันนี้คือความปรารถนาและความปิติ ที่สูงสุดแล้ว
วางตัวเลือกไว้ตรงหน้าสองตัว
2ตัวค่ะ
ถามตัวเองว่าจะเลือกอันไหน
จะเลือกอันไหนเมื่อหลังชนฝาเพราะจริงๆเนี่ยหรือหลังชนฝามา
อ่าฮะ
3-4 ปีแล้ว
อ่า
มันนี่คือวีซ่าที่เขา
อ่า
extend มานะคะแต่เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่เนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็มีเนาะแล้วก็มีอาการแหละจะแหมจะเหมือนคนที่แข็งแรงเหมือนสมัยก่อนมันก็ไม่ใช่
อ่า อ่า
แต่ทำยังไงล่ะที่เราจะทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ทุกเช้ามีบ้างเหมือนกันที่ตื่นขึ้นมาถึงปั๊บไม่อยากอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นละค่ะเดี๋ยวนี้รู้ละว่าถ้าฉันจับโทรศัพท์เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยมีคนจะคอยถามคำถามฉันเกี่ยวกับมะเร็งหรือแค่บางคนแค่เขียนว่าพี่หนูขอกำลังใจ
อืม อืม
เราจะรู้ทันทีเลยว่าเขากำลังทุกข์แล้วถ้าหากเราช่วยเขาได้เนี่ย
อืม
มันเป็นความปิติเล็กๆที่เกิดขึ้นในใจมันเป็นพลังที่มันส่งผลักให้หลีเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ยังมีความสุขมากกว่ายิ่งก่อนเป็นมะเร็งซะอีกอะค่ะ
อืม คือ โอเคนะขั้นที่หนึ่งเลือกหยิบ วิถีที่ ตัวเองเป็นสุขและเป็นประโยชน์
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ทำยังไงถึงจะทำได้ล่ะ
โอเค
อ่า
คนเราเกิดมามีใครไม่ตายบ้างคะ มันก็ตายทุกคน
อ่า อ่าฮะ
โนถ้าสมมติว่าหลีคิดว่าหลีโชคดีนะที่5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลีเปลี่ยนนิสัยเยอะมากเลย
อืม
เนาะเราเริ่มเข้าใจชีวิตเราเริ่มเข้าใจและหันกลับมารักตัวเองแทนที่จะไปบ้าบอกับอะไรคะสังคมภายนอกหรือเจ้าแม่โปรเจกต์ต่างๆที่เคยเป็นนะคะแล้วกลับมาใส่ใจตัวเราเองแล้วเราก็
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
เราก็ต้องใช้ธรรมะในการที่จะช่วยเราด้วยแหละว่าแต่ละวันถ้าเราคิดแต่ว่าฉันเป็นมะเร็ง ฉันเป็นมะเร็ง
อ่า
ฉันเป็นมะเร็งเอาซ้ำเติมตัวเองอยู่นั่นแหละทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดเลยนะมีบ้างเกี่ยวกับ
อ่า
side effect ของยาถูกไหมคะแต่ที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยการมีชีวิตอยู่ต่อไปอ่ะมันไม่ได้ยากเหมือนกับการเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตเลยนะ
อ่า อืมอืม
ใช่ไหมคะแล้วเมื่อ เราตัดสินใจแล้วล่ะว่าฉันจะไม่ขออยู่แบบ ชีวิตเน่าๆอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะค่ารักษาเนี่ยลมหายใจเนี่ยมันทำให้มันมีค่าใช้จ่ายเนาะแต่ละนาทีมันหลายร้อยอ่ะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ให้มันมีความสุขที่สุดไม่ดีกว่าเหรอ
<laughs> อ่าอ่า อ่า
อย่างน้อยๆถ้าเราเชื่อในเรื่องของ บุญบาปเราเชื่อของภพชาติอย่างน้อยๆตอนนี้หลีรู้ว่าตอนนี้ทุกวันนี้หลีกำลังแพ็คบุญกุศลใส่กระเป๋าทีละนิดทีละนิดพร้อมที่จะเดินทางอะค่ะ
อ่า อ่า อืมอืม
โดยที่ไม่ต้องไปคิดว่าเมื่อไหร่
อืมอืม
ฉันทำของฉันดีที่สุดนะคะถ้าเราไปนั่งเผื่อใจเตือนตัวเองอยู่นั่นว่าเป็นเนี่ยมันมี law of attraction เนาะยิ่งเตือนยิ่งบอกว่าฉันเคยเป็นฉันกลัวมันกลับมาเดี๋ยวมันมา
อ่า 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 <laughs>
นะคะเราสู้เปลี่ยนแนวคิดของเรานะคะ
อ่า อ่าฮะ
อะไรที่เรารู้แล้วล่ะว่ามันจำเป็นอย่างเช่นพระพุทธเจ้าสอนว่า พระพุทธเจ้าสอนอยู่2ข้อเองนะคะทุกข์กับการดับทุกข์
อ่าฮะ
หลีรู้ว่าหลีทุกข์อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไงถึงต้องดับทุกข์
อ่า
ใช่ไหมฮะก็ต้องมีอริยสัจสี่มีอะไรเนาะเดี๋ยวพูดไปแล้วยาวแต่เมื่อเราเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะที่มันไม่ใช่อนิจจังทุกขังอนัตตา
อ่า อ่าฮะ อืมอืม
นะคะ แล้วอายุหลีเองเนี่ยก็ไม่ได้น้อยจะว่าเยอะก็ยังเนาะยังสาวอยู่พอสมควรนะคะพูดง่ายๆคือย่าง60
อ่า <laughs> อ่า
ชีวิตนี้เนี่ยหลีก็คิดว่าหลีใช้มาคุ้มแล้ว
ฮะ
แต่ว่ายังไม่คุ้มพอกับสิ่งที่เราอยากจะทำเมื่อสมัยที่เรายังไม่ได้ป่วยเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ค่ะหลีขอใช้เวลาตรงนี้
อ่า อืม อืม
ทำให้ดีที่สุด
อืมอืม
แล้วก็มีการอันนี้ขอเชิญทุกคนเลยนะคะถ้าเกิดว่าผู้ใดก็ตามที่เป็นผู้ป่วยหรือผู้ดูแลถ้าในอนาคตมีความรู้สึกว่าจิตตก
ฮะ อืม
พะวงก็อาจจะมาปฏิบัติธรรมพร้อมหลีก็ได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อืม อืม อืม
ว่าถ้าเกิดอยู่ในกลุ่มคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวหลีก็จะส่งเข้ากลุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ
อืม ครับขอบคุณมากทีนี้ คำถามเดิมนะฮะ
ค่ะ
เรื่องหยิบวิถีที่ ตัวเองมีความสุขเป็นประโยชน์กับคนอื่น
Positive
โดยใช้ธรรมะ
ค่ะ
ทีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ย คำว่าใช้ธรรมะเนี่ย ในทางปฏิบัติมันมีหนึ่งสองสามอะไรที่เป็น หลักๆเลยไหม
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์กับการดับทุกข์และขณะเดียวกันพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องสุญญตาก็คือพูดถึงว่ามันไม่มีอะไรที่มันจีรังอ่ะถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยแล้วเราก็จะ
อืม อ่าฮะ อืม
เราจะรู้เลยล่ะค่ะว่า life is อะไรคะ temporary อ่ะ
อืมอืม
มันแค่ชั่วคราวเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเราทำให้ดีที่สุดไม่ดีกว่าเหรอ
อืม อืม
แล้วเชื่อไหมคะเวลาที่เราจิตใจเราดีเนาะปิติเนาะ
อ่า
automatically เนี่ย สุขภาพเราดีขึ้นด้วยนะ
อืม
คะแล้วก็เราจะไม่เกิดอะไรคะ สมมุติว่าหลีเคยปวดตรงนี้เนาะ
อ่า
พอเราปวดปั๊บเนี่ยตื่นขึ้นมาถึงร้องไห้เลย หรือว่าเวลามันถึงแล้ว
อ่า อ่า
หรือว่าฉันหนักแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วหรอ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ร้องไห้ประมาณ5นาทีอะค่ะปาดน้ำตา
อ่า อ่า
บ้าเดี๋ยวถามหมอก็รู้ นะคะคือป่วยกายเนี่ยเราก็บำบัด
อ่า อืม
ป่วยใจเนี่ยเราต้องยอมรับแต่ป่วยอันนึงอะที่ห้ามเด็ดขาดเลยคือห้ามป่วยอุปาทาน
อ่า เป็นยังไงป่วยอุปทาน
คำว่าป่วยอุปาทานเนี่ยก็คือว่าสมมติว่าที่หลีบอกว่าหลีปวดตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็ทันทีเลยมะเร็งมันเล่นงานละนี่ก็เป็นการปวดครั้งแรกในชีวิตฉันเลยเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ฉันถึงเวลาแล้วเหรอเนี่ยหรือยังมีนัดกับคุณหมอสันนะหรือยังมีนัดต้องไปเป็นวิทยากรที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะ
อ่า อ่า
ฉันจะไม่อยู่เหลือแล้วเหรอ
อ่า
คิดไปคิดมา5นาทีเดี๋ยวก่อนปาดน้ำตาก่อนยังไม่ถึงตรงนั้นเลยทำไมเราไปคิดถึงตรงนั้นซะละ
อ่า <laughs> อ๋ออุปทานก็คือจินตนาการ
จินตนาการคือเอาสัญญาเก่าอะค่ะ
อืม อืม
ว่าเมื่อเราสัมผัสว่าเราเป็นมะเร็งปั๊บเนี่ยคนมันจะมีสัญญาเก่ามาทันทีเลยเป็นมะเร็งกูต้องตาย
อ่า อ่า
เป็นมะเร็งกูต้องทรมาน
อ่า
เป็นมะเร็งนี่กูต้องใช้เงินเยอะ
อ่า
นะต้องขายบ้านขายช่องไอ้เนกาทีฟสัญญาเก่าๆที่เคยได้รับมาจากเรื่องของมะเร็งเนี่ยค่ะ
อ่า
มันทำให้เราเนี่ยวิตกกังวล แล้วเราก็หมุนติ้วเป็นนาฬิกาเลยอุ๊ยตายวันนี้ฉันเจ็บตรงนี้หรือว่ามะเร็งทำเอะอะโทษมะเร็งหมดจริงๆมะเร็งมันก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะอันนี้คือเรื่องของ
อ่า อ่า
สิ่งที่เราต้องสังเกต
อืมอืม
กับปัจจุบันที่เกิดขึ้นในกายของเรา
ก็เท่ากับว่า เครื่องมือหลักก็ต้อง สังเกตได้
สังเกตได้
ต้องสามารถสังเกตได้ว่าอุปทานมา
ห้ามอุปทานเพราะฉะนั้นต้องรู้ทันจิต
อ่า อ่า
นะคะอย่างเช่น ตอนหลังพี่หลีโอเค ทุกไปก็ไลฟ์บอยนะไม่ทุกดีกว่าปรากฏพอเจอคุณหมอหมอจ๋าพี่หลีเจ็บตรงเนี้ยหมอนี่มีหมอคีโมเหมือนลูกบุญธรรมเลยค่ะพี่หลีเจ็บตรงเนี้ยหรือว่ามะเร็งมาเล่นงานต่อมน้ำเหลืองพี่หลีละ
อ่า อ่า อืม อ่า
หมอบอกพี่หลีครับต่อมน้ำเหลืองของพี่หลีที่เป็นมะเร็งอะครับมันอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
อ้าวชิปเป๋ง
<laughs> คนละที่กัน
ทุกฟรีอีกแล้ว
อ่า
นะมันคนละที่แล้วถ้าเราปวดตรงนี้เนี่ยแล้วเรารู้ว่ามันไม่ใช่มะเร็งเนาะ
อ่า อ่
กระจอกอ่ะมันเป็นความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆหรือถ้าไปปวดที่ขาที่แขนเนี่ยเราก็จะบอกเฮ้ยเรื่องเล็กเดี๋ยวทายาเอาแต่พอมันใกล้ๆปอดอ่ะอุปาทานมาละเฮ้ยหรือมันอย่างนี้หรือมันอย่างงู้นหรือมันอย่างนั้น
อ่า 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 อ่า
เนี่ยค่ะคือตัวอย่างของสิ่งที่ลีได้พบเจอมา
ซึ่งการจะดักจับอุปทานนี่ก็ต้องคอยสังเกตใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยลีก็ถึงบอกว่า
อ่า
ลีจัดเวิร์กช็อปเลยล่ะสำหรับผู้ที่สนใจ
อือฮึ อ่า
ค่ะ
กาย ทิ้งให้หมอดูแลไป
กายก็คือบำบัดปล่อยหมอ
อ่า
นะคะใจต้องยอมรับ
นะ ใจคือยอมรับแต่
คำว่ายอมรับคำนี้เนี่ยไม่ได้ยอมรับว่า
อ่า
กูยอมตายไม่ใช่
อ่า อ่าฮะ
แต่การอยู่กับมัน
อ่า
ใช้ชีวิตกับมันอย่าง positive
อืม อืม
นะคะแล้วใช้ชีวิตทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
อืม ฮะ
นะคะแล้วก็อย่าทำตัวเหมือนคนป่วยอ่ะ
อ่า
บางคนเนี่ยไปนั่งหมุนติ้วติ้วติ้วฉันป่วยนะคุณผู้ชายก็ยาก็ไม่ยอมเตรียมเองให้ภรรยาเตรียมเชื่อไหมคะหลีเองนี่ไม่เคยให้ใครเตรียมยานะ
อ่า อ่า อืมอืม
ทุกวันนี้เตรียมเองทุกอย่างกินเองทุกอย่าง
อืม
ถึงเวลาสุดๆนี่ค่อยว่ากันนะแต่ตอนนี้ฉันยังไม่ได้ป่วยฉันยังขับรถมาหาคุณหมอได้อันนี้ค่ะ
อ่า อ่า กาย รักษาไปใจ ยอมรับ
ค่ะผล
แต่ที่รับไม่ได้คืออุปทาน
อุปาทาน
อุปทานนี่มาปุ๊บต้อง
มาปุ๊บนี่ต้องกำจัดมันทิ้งหยุดกลับมารู้สึกตัว
กำจัดทันที อืม อืม
นะคะแล้วเราสังเกตกายของเรานะคะบางทีเนี่ยเราคิดว่าเราเป็นมะเร็งเนี่ยเจ็บนู่นเจ็บนี่บางทีต้องบวกอายุด้วยเนาะ
อืม อ่า
สมมติอายุ70เนี่ยปวดซี่โครงโหหรือมะเร็งมันกินไปกระดูกมันไม่ใช่อะค่ะมันเกิดจากความแก่เนาะกระดูกพรุนก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรต่อไปก็ถามคุณหมอว่า
<laughs> อ่า <laughs> อ่า อ่า อ่า
ทำโบนสแกนทำอะไรหว่าไปนะคะเราคือปล่อยกับคุณหมอเป็นคนบำบัดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ฮะ ทีนี้มีคำถามอีก อันหนึ่งนะซึ่ง คืออย่างนี้คุณหลี หลังจากเจอกันปีกว่าเนี่ยคนไข้มะเร็งที่มาที่ เวลเนสเนี่ยตอนหลังอายุน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ใช่ค่ะ
แล้ว stage ระยะนี้ก็
ใช่และรุนแรงมาก
ระยะสุดท้ายเป็นส่วนใหญ่อายุน้อยชนิดที่ว่า20กว่า 30 กว่า
มีค่ะมีลีดูแลเยอะเหมือนกัน
ทีนี้คำถามก็คือ มันกลัวตาย ลึกลึกลึกมันกลัวตายจะทำยังไง
จริงๆอะนะคะ จริงๆอะนะคะลีเรียนตรงๆเลยลีดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายมาเยอะ นะคะพอถึงช่วงที่เขาอยู่โรงพยาบาลต้องรักษาแบบประคับประคองแล้วเนี่ย
อืม
ทุกวันก็บอกลีเลยนะคะ
อ่า
คุณหลีผมอยากตายแล้ว พี่หลีผมไม่อยากอยู่แล้วมันทรมานเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว
อืม อืม
แต่ความกลัวตายนี่แหละ
อ่า
ที่น่ากลัวมากๆเพราะเราไปปรุงแต่งมันไง
อ่า อ่า
ว่าโหความตายมันต้องเป็นอย่างงู้นนะอย่างนี้นะถามคำเหอะใครเคยตายแล้วใครเคยตายบ้างกลับมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ
<laughs>
นะคะก็เราเองก็มั่นใจแหละอย่างหนึ่งว่าทำดีได้ดีอะทำชั่วได้ชั่วแล้วถ้าเกิดเราตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนอีกนะคะ
อ่า อ่า อ่า
ว่าคนเราเกิดมาเนี่ยมันก็มีขันธ์ห้าแค่นั้นน่ะคือกายที่เหลือนี่คือความคิดล้วนๆเลย
อ่า
อยากไม่อยากใช่ไหมฮะโดยที่เราเอาวิญญาณเนี่ยไปจับเอา
อืม
สัญญาเก่าๆเสร็จแล้วเราก็ปรุงแต่งว่าฉันไม่อยากเป็นน่ะมะเร็ง
อ่า
ฉันไม่ชอบเลยอ่ะฉันอยากจะขับไสไล่ส่งถามว่าเราขับไสไล่ส่งได้ไหมอ่ะ
อ่า อ่า
มันไม่ได้อ่ะ
อ่า
ถ้ามันไม่ได้แล้วเราจะเปลี่ยนจิตของเรายังไงอ่ะ
อ่า
ให้ยอมรับมันว่าโอเคฉันป่วยแต่ฉันป่วยแต่กายนะ
อ่า อ่า
ฉันไม่ได้ป่วยใจ
อืม
ใช่ไหมคะลีเองอยู่มา5 ปีเนี่ยบอกว่าถ้ารู้สึกป่วยใจเนี่ยคือขาดทุ
อ่า
นที่เรารักษาไป
อ่าฮะแล้วทีนี้ถ้าอันนี้ถามถึงเทคนิคปฏิบัติสำหรับคนอายุน้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าความกลัวตายมันโผล่ขึ้นมาทำไง
ค่ะ ความกลัวตายเวลามันโผล่ขึ้นมาเนี่ยเราต้องหาสาเหตุก่อน ว่า
อ่าฮะ
ทำไมเราถึงกลัวเราห่วงเรื่องอะไร
อืม อืม
เราก็ไปจัดการเรื่องนั้นให้เสร็จซะก่อน
อืม
นะฮะให้มันเบาใจลง
อืม อืม
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่า เอามัวแต่นั่งกลัวแต่ไม่ทำอะไรเลย
อ่า
นะคะเราก็ต้องจัดการทุกสิ่งให้เรียบร้อยตอนนั้นหลีก็เคยโดนประกาศเนาะชี้หน้าว่าเหลือ6
อืม อืม อืม
เดือนเนาะ แทนที่เราจะมานั่งทุกข์ว่าฉันเหลือเวลาแค่6
<laughs>
เดือนนั่งหลั่งน้ำตาเนี่ยเราก็นั่งคิดเป็นข้อๆเลยว่าอะไรที่เราต้องรีบจัดการ
อ่า อ่า อ่า
แล้วเราก็จัดการให้เสร็จซะที่เหลือคืออะไรคะกำไรคือกำไรของชีวิตแต่ละวันแล้ว
อืม อืม อืม
และเราก็เอาเวลาเหล่านั้นเนี่ยมาสร้างความสุขภายในครอบครัวให้มากที่สุด
อืม
แบ่งปันไปถึงพ่อแม่แบ่งปันไปถึงลูกหลานเตรียมลีเองนี่มีโอกาสได้เตรียมพร้อมกับลูกหลานด้วยนะคะว่าแม่ตายเนี่ย
อืม
ลูกยังไงเนี่ยตัวลูกก็มี DNA ของแม่ 50% เว้ย
อืม
เมื่อไหร่ยูคิดถึงแม่ยูมองแขนตัวเองแม่อยู่ในนั้น
อ่า
นะคะจนลูกไปสักเลยอ่ะ <laughs> จนลูกก็ไปสักเลย
<laughs>
นะคะเพราะฉะนั้น
อ่า
การมีชีวิตอยู่เนี่ยความกลัวตายเนี่ย กลัวแล้วมันหายไหมอ่ะ
อ่า
กลัวแล้วกลับทำให้มันแย่ลงนะคะเพราะร่างกายมันกลายเป็นกรดใช่ไหม
อืม อ่า
พอกลายเป็นกรดเนี่ยมะเร็งมันชอบมันก็จะโตเพราะฉะนั้นเราสู้ทำจิตใจให้ผ่องใสทำไมหลายๆคนบอกผมสวดมนต์นะคุณหลี
อ่า อ่า
ถ้าสวดแบบนกแก้วมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไหมคะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะมันต้องสวดด้วยความเข้าใจอ่ะ
อ่า อ่า
ได้ถึงบอกว่า มันมีหลายๆวิธีนะคุณหมอที่ทำให้
อืมอืม
เราเนี่ยเลิกกลัวตาย
อืม
ค่ะ
ประเด็นสำคัญก็คือ วิเคราะห์ดูความกลัวหน่อยว่าทำไมถึงกลัว
ทำไมถึงกลัวแล้วกลัวเรื่องอะไร
แก้ไขซะที่แก้ได้อ่า
แก้ไขซะเป็นข้อๆเขียนออกมาเลย
อ่า
เป็นข้อๆว่าฉันจะต้องทำให้เสร็จตรงนี้
อ่า
แล้วที่เหลือมีอะไรกลัวอีกอ่ะ
อ่า
ฉันไม่อยากพลัดพราก
อ่า
พระพุทธเจ้าสอนอ่ะ
อ่า
มีที่ไหนใครที่มันไม่มีการพลัดพรากเนาะ
อ่า
นั่นแหละค่ะ
โอเค
คือสิ่งที่เป็นคีย์ใหญ่ๆที่
อ่า
เราสามารถที่จะ กระตุ้นจิตใจของแต่ละคนขึ้นมานะคะอย่าคิดแต่คำว่ากลัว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 
อ่าฮะ
แต่ไม่ทำอะไรเลย
แล้วอีกอันหนึ่งนะคุณหลี คืออายุน้อยพอเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย ชีวิตมันมีแต่การลุ้นผลการตรวจลุ้นซะจนเหนื่อยเลยอ่ะ
อืม ใช่
แล้วการตรวจก็มาบ่อย่
ใช
อันนี้ทำไงอ่ะ
คือคราวที่แล้วหลีมีพูดไปนะตอนสัมภาษณ์ว่าหลีเคยได้
อ่า
CT สแกนมาผลแล้วต้องให้หมอคนเดียวที่เป็นคนเปิดเนี่ยเปิดดูสุดท้ายบอกไม่เอาตั้งแต่นั้นมาเนี่ยหลีไม่เคยสนใจเลยนะว่า
อ่า
CT สแกนผลมันจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
เพราะมันมีอยู่3อย่างอะ
อืม
เหมือนเดิม
อ่า
แย่ลง
อ่า
ดีขึ้นนิดหน่อย
อ่า
แล้วไงอะ
อ่า
อีก3เดือนเจออีกแล้วเจอกันอีกแล้วก็มานั่งลุ้นกันอีกแล้ว
อ่า อ่า อืม
นะคะเวลาคนไข้บอกว่าคุณหลีครับ25นี้ผมจะต้องไป CT ครับ
อืม
มีลุ้นอีกแล้ว
อืม
บอกพี่จะลุ้นทำไม
อ่า
นะอะไรจะเกิดให้มันเกิด
อ๋อ
face it man
อ่า
ใช่ไหมคะ
อ่า
ยอมรับมันไงคะกลับมาที่ยอมรับอีกอ่ะ
อ่าอ่า กลับมาที่ยอมรับ ยอมรับเท่ากับเลิกลุ้น
เลิกลุ้น
เท่ากับอะไรจะเกิดให้มันเกิด
ให้มันเกิดแล้วปรึกษาหมอว่ามีวิธีดูแลยังไง
อ่า
นะคะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อ่า อ่า
ไหวไม่ไหว
อ่า
แล้วก็การทำอย่างไรที่ทำให้สุขภาพจิตเราดีขึ้น
อืม
การอยู่กับอากาศที่เย็นสบายสดชื่น
อืม อ่า
การทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็การทำใจให้เหมือนแบบไม่รู้สิหรือเป็นผู้ป่วยคนหนึ่งแหละที่บอกว่านิสัยเดิมกว่านิสัยดีกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็กลายเป็นคนที่เบา
อืม อ่า อ่า
นะคะปล่อยวางได้ทุกเรื่อง
เนี่ย
อันนั้นแหละค่ะคือความสุขที่แท้จริง
คนอื่นเขาก็อยากเป็นอย่างนี้คนอื่นที่เป็นมะเร็งเขาก็อยากเป็นอย่างคุณหลีนะเขาถึงเรียกร้องหาอยากจะดูเทปคุณหลีอีกสักครั้ง
ค่ะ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 
ก็ผมว่าสองคำตอบที่คุณหลีตอบเนี่ยแหมมันคุ้มเลยแหละ
ชีวิตที่อยู่มานี่หลีคิดว่ามันคุ้มหลีไม่ได้คิดถึงความกลัวหลีไม่ได้คิดถึงความตายนะคะ
<laughs> อ่า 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 อ่า
มีแต่สั่งหมอไว้เฉยๆเนาะเอาแบบไม่ทรมานเนาะแต่ว่าให้เจาะเจออะไรนี้เราไม่เอาอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะคะเรียกว่าเตรียมพร้อมถูกไหมคะ
อ่า <laughs> อ่า อืมอ่าอ่า
เราเตรียมพร้อมแม้แต่งานศพยังบอกลูกเลยว่าจะเอาวัดไหน
อืมอืม
เอาดอกอะไรเพราะเราบอกเสร็จแล้วอ่ะ
อืม อ่า
มันก็เลยกลายเป็นเบาใจไงคะ
อ่าอ่า
นั่นเลยค่ะอย่ากลัวมันเลยยอมรับ
โอเค อ่า อ่า
มันยังมีวิธีแล้วก็ตราบใดที่หลียังอยู่ตรงนี้เนี่ยหลีก็ดูแลน้องๆที่มา
<laughs> อ่า อ่า
เข้าอบรมอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหลี
ค่ะ
อ่า ก็สมควรแก่เวลานะครับท่านผู้ชม ผมย้ำสองอย่างนะฮะ อยู่ยังไง
ให้มีความสุข
ให้มีความสุขผ่านไปตั้ง5 ปีทั้งให้สัมปทานได้แค่6 เดือน
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> คุณหลีบอกแล้วอยู่ยังไงให้มีความสุขเลือกสองตัว จะอยู่แบบซกมกหรือจะอยู่แบบมีคุณค่าแล้วมีความสุขแล้วเลือกก็ทำ กับความกลัวตายก็คือ เลิก
ความตายไม่น่ากลัว
ความตายไม่น่ากลัว
ความกลัวตายน่ากลัวกว่า
<laughs> กลัวตายน่ากลัวกว่า
เพราะฉะนั้นคนที่กลัวตายแม่งก็จะลุ้น
นะ
ทุก3 เดือนทุก3 เดือนแล้วจะสุขตรงไหนอ่ะ
ให้เลิกลุ้น
เลิกลุ้นยอมรับ
ยอมรับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอันนี้เป็น keyword สำคัญนะโอเคนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคุณหลีสวัสดีครับ